สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ฝนตกหนักนะครับเมื่อคืน ลมแรงมากเลย งานเข้าเลยเช้าเลยนะครับ ต้นไม้ล้มเฉยไหม ดีนะที่ไม่ไม่โดน ลงช้าง ต้นไม่สูงเท่าไหร่ต้นมันต่ำอ่ะถ้าต้นสูงๆก็เรียบร้อยเลย พัง ต้นสูงๆนะพัง ลมแรงมากนะเมื่อคืนนะ แบบ โอ้พายุเหมือนกับพายุฤดูร้อนเลยนะครับฟ้าก็ผ่าลมก็แรง ถ้าต้นนี้มัน มันใหญ่ๆมันสูงๆอ่ะ เรียบร้อยนะ ดีที่มันต่ำไง เออมันเป็นต้นอะไรนะต้นมะลุมนะครับต้นมะลุมเนาะทีนี้มัน รากมันไม่ไม่มีมันไม่มีรากแก้วอ่ะต้นพวกนี้ มันล้มเร็ว ถ้ามีรากแก้วไม่ล้มนะ แต่พวกนู้นอ่ะมันปีนรากแก้วนะครับพวกข้างๆโรงช้าง อันนั้นก็เดี๋ยวหน้าแรงก็ต้องตัดออกนั่นน่ะ เพราะนั้นหน้าแรงก็ต้องตัด ตัดยอดมันออกนะครับ อันนี้ก็ว่าจะตัดยอดอยู่เพราะว่า มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เรื่องของเรื่องที่ไม่ได้ตัดมันไม่ได้สูง อันนั้นก็ต้องตัดยอดยอดออกแต่พวกนั้นมันจะเป็นมีรากแก้วไงพวกนั้นจะมีรากแก้วมันล้มยาก ต้องตัดเดี๋ยวรอหน้าแรงต้องตัดออก แต่งกิ่ง ถ้าไม่แต่งกิ่งไม่ได้นะ เดี๋ยว ล้มใส่โรงช้างอีก มีต้นไม้นะต้นไม้อ้อมเลย แต่มีต้นไม้ตัด ตัดยอดแล้วไงยังเหลือที่ไม่ตัดยอดอีกไม่กี่ อันนี้เรา งานเข้าเลยต้องขนไปทิ้งนะครับเนี่ย มากนะครับ ลูกรุ่นนี้เลยนะ ลูกมันมะรุมลูกใหญ่มากเลย ไม่ใช่ลูกเล็กนะครับมะรุมเนี่ยมันเป็นมะรุม ลูกแบบรุ่นมีแต่รุ่นแบบ ใหญ่ๆเลย ได้เลี้ยงคนนะต้นเนี้ย แจกจ่ายกันกินเวลาออกลูกออกหลานมันออกลูกมาเนี่ย แบ่งให้ชาวบ้านเขากินนะครับ ลูกมันใหญ่นะไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ เนี่ยดูลูกมันนะ เออ ลูกโคตรใหญ่เลยอะ ลูกโคตรใหญ่เลย นี่ แม่ดูลูกเลยลูกรุ่นเนี่ยลูกอ่ะ ลูกใหญ่ๆเลย จะต้องตัดเอากิ่งมันไปปักชำไว้นะครับไปปลูก เอาพันธุ์ไว้ถ้าไม่ปลูกเดี๋ยวพันธุ์มันจะหายมันลูกมันใหญ่ ก็ว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยกิน สิบลูกนี่ก็โอเคแล้วเอาไปแกงอ่ะ อันนี้ยิ่งใหญ่เลยนะ ใหญ่มากอ่ะ โอ้ ใหญ่เลย ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับอันนี้ ใหญ่มากเลย เม็ดเก๋ ฝนตกนะครับเมื่อคืน นี่ว่าก็ว่าจะไปจะให้รถไถมาไถปลูก ยกร่องปลูกหญ้านะครับ ยกไม่ได้แล้วทีเนี้ยต้องรอให้มันแล้งก่อนต้องรอให้ ดินมันแห้งรถไถถึงลงไปไถยกร่องให้ได้นะครับ ไม่งั้นก็ ถ้าฝนตกอย่างนี้ไม่มีโอกาสได้ปลูกแล้วเนี่ย ต้องรอให้ดินมันแห้งถึงยกร่องได้ เตรียมพันหญ้าไปเยอะด้วย เยอะเลยนะครับพันหญ้า เตรียมไว้เต็มเลย จะไปปลูกปลูกข้างหลังนะครับปลูกข้างหลังกำแพงเนี่ยตรงเนี้ย สวัสดีทุกท่านนะครับไม่สวัสดีนะครับ มาเอาพันธุ์มะรุมไปปลูกนะครับเนี่ยเอากิ่งมันไปปลูกปลูกได้ เร็วด้วย เพาะพันธุ์ง่ายนะครับ มะรุมนี้เอามาจาก มีคนเขาเอามาจากเมืองนอกเอามาให้นะ มันใหญ่ มะรุมมะรุมบ้านเรามันแค่นี้นะครับเนาะ แค่นี้เล็กๆแค่นี้ ไอเนี้ยสองนิ้ว บางลูกสามนิ้วนะ ของบ้านเราสมัยก่อนแค่นี้เอง เล็กๆเท่านิ้วชี้ ใหญ่มากก็ใหญ่ใหญ่มากเท่านิ้วโป้นะครับไอของ พันธุ์ของเราแต่ก่อนอะ แต่อันนี้สามนิ้วนะ รุ่นสามนิ้วเลยลูกมันอะ เอาไปแกงเนี้ยเอาแค่ห้าลูกสิบลูกก็พอ <coughs> ต้องขนไป ทีนี้ก็ไม่ไม่ปลูกนะครับต้นไม้หน้าโรงช้างก็จะปลูกดอกไม้ทีนี้ ต้นนี้เดี๋ยวตัดออกหมดก็จะปลูกดอกไม้ดีกว่า ปลูกเป็นดอกไม้ให้มันสวยงามดีกว่า ยังมียังมีต้นไม้เยอะนะที่ต้องที่ต้องตัด ริมถนนด้วยนะ ถ้ามันลมมาลมมาทางสายไฟนะโอ้งานเข้าเลยอะ ยังมีอีกเยอะนะครับที่ต้องตัดออกนะเต็มเลย ตัดยอดอ่ะอันนู้นก็ต้องตัดยอดเดี๋ยวอันนี้ก็ตัดไว้ให้ช้างกินอันนี้ไม่ไม่เป็นไร อันนี้เป็นไทรเกาหลี ไทรเกาหลีนี่ก็สามารถที่แบบว่า เป็นอาหารช้างได้ เป็นอาหารช้างได้แต่มะรุมเนี่ยช้างไม่กินเนี่ย เออถ้าช้างกินยังโอเคอยู่ อันนี้ช้างไม่กินนะครับ ถ้าช้างกินตัดไปให้ช้างกินแล้วเนี่ย คำแพงไม่กินไง ถ้าคำแพงกินนะไม่ลำบากแล้วเนี่ยไม่ต้องเอาไปทิ้งเลย ไม่ต้องทิ้งอีก ผมลมนะครับเมื่อวานช้างก็พอช้างเลย ช้างก็วิ่งนะคำเพงก็วิ่ง อยู่ไม่ วิ่งไปวิ่งมาลมมันแรงแรงมาก เออพอแรงมากปุ๊บ ทีนี้ หันมาอีกทีนะครับพรึมลงเลย ดีแล้วไม่ทับไม่ทับบ้าน มันทับอยู่แต่กิ่งมันเล็กไงมันทำอะไรบ้านไม่ได้ มันเห็นยังบ้านบ่ได้ มันก็เลยไม่เป็นไร ถ้าถ้ากิ่งมัน เป็นพวกไม้ยืนต้นใหญ่ๆเนี่ยนะเรียบร้อยเลย ทับแล้วหัวคำแพงวันนี้ งานเข้าเลย ไอ้พวกนี้ก็ตัดนะครับเนี่ย <coughs> ก็ตัดออก ตัดยอดออกว่ามันสูงมากไอ้ลิ้นฟ้าเนี่ย นี่ก็ต้นนี้ออกแล้วก็จะปลูกต้นปลูกดอกไม้อะ เออ ปลูกดอกไม้หน้าบ้านคำแพงดีกว่านะคำแพง ฝนตกหนักแบบ เหมือนมันเหมือนกับแบบไอ้หน้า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 ไอ้พายุฤดูร้อนเลยนะหน้าร้อนอ่ะ ฝนเมื่อวานอ่ะทั้งฟ้าผ่า ทั้งลมลมแรงมากๆเลยนะครับ แรงมากๆเลยลมอ่ะ ช้างไม่ได้วิ่งไปวิ่งมา เนี่ยงานเข้าเลย ดีนะต้นเนี้ยถ้าเป็นต้นเนี้ยลมนะผมว่าทับบ้านแน่นอนนะ ถ้าต้นลมทับบ้านแน่นอนเลย พยายามตัดออกเรื่อยๆอยู่ครับเนี่ยไอ้ยอดมันอ่ะมันก็สูงขึ้น อันตราย อุตส่าห์แบบอยากให้ต้นไม้อยู่ในมีมีบ้านมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะ มันดูแบบธรรมชาติดีนะครับมันดูธรรมชาติมันดูแบบร่มรื่นสวยงาม แต่มันแฝงไปด้วยอันตรายเวลาฝนมาเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะ เวลาฝนมาอันตรายมากเลย ข้างหลังก็ต้อง ข้างหลังก็มีอยู่มีอยู่มีต้นหนึ่งที่มันสูงนะ อันนู้นมันอยู่ห่างอันนู้นมันอยู่ห่างบ้านอยู่นะ เดี๋ยวหน้าแล้งต้องจัดการออกให้หมด <coughs> นู่นนะ อันนี้แล้วนี่แต่นี่มันต้นมันเล็กเดี๋ยวหน้าแล้งก็จัดการเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ ต้นมันต้นมันเล็ก ตัดลงง่ายอยู่อันเนี้ยเอาเชือกดึงเลย มัดเชือกดึงลงมาเลย ตัดง่ายอยู่อันนี้สูง มันจะมี ข้างหลังเนี่ยพาไปดูนะครับ เนี่ยข้างหลังนี่นะครับ นี่แหละมีต้นนี้ต้นเดียวที่ต้องตัดออกอีกอะ นี่ข้างหลัง นี่นะครับ แล้วต้องเอาออกกิ่งมันเล็ก ตัด ออก ข้างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวต้องไล่ตัดออกอีก หน้าแล้งเดี๋ยวตัดออกอีกนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นต้นไผ่นะ ต้นไผ่ ช่วงนี้หน่อไม้กำลังเยอะเลยนะครับหน่อไม้ นี่ก็จะเป็นพวก ขนุนขนุนก็เอาไว้ตัดให้ช้างกินเวลาไม่สบายอ่ะ ข้างหลังนี่จะเป็นต้นไผ่ เป็นต้นกล้วยป่าไผ่ป่ากล้วยนะครับข้างหลังเนี่ย มันร่มรื่นอยู่นะครับมันต้นไม้เยอะมันดูแบบธรรมชาติดีอยู่ แต่เวลาฝนมามันน่ากลัว ข้างๆบ้านฝั่งนู้นก็มีต้นสูงเลยนน ก็ เอานับนับนับตุ๊กแกนะครับวันนี้ตุ๊กแกลองแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ยห้าเฮ้ยห้าห้าห้ามาแล้ว ห้ามาแล้ว อันนี้เป็นผักสวนครัว อันนี้เป็นผักสวนครัวเป็นอะไรนะตัวเนี้ย ตะไคร้ แมงลักใบโหระพา แล้วก็เป็นมะขามหวาน อันนี้เป็นเป็นพวกไม้ผล ต้นกล้วยก็ส่วนมากที่ปลูกก็ไม่ค่อยได้ กินลูกนะครับไว้ตัดให้ช้างกินนะ ไม่ได้เอาปลูกไว้กินลูกนะต้นกล้วยอะ ท่วมหมดเลยบ้านนะครับ นี่ก็เป็นที่ไลฟ์สดนะ ที่ไลฟ์สดท่วมหมดเลยเมื่อวานไฟไฟดับด้วยอะ ไฟดับด้วยนะครับเมื่อวาน ไฟดับมาอีกทีก็สี่ทุ่มแล้วกราบสวัสดีแม่ซีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับเด้อที่เข้ามารับชม กราบสวัสดีนะครับ ห้า งวดก่อนนับได้นะ ตุ๊กแกร้องอะ นับได้หกสี่นะ แต่ไม่มีใครซื้อ งวดนี้ก็คืออยู่ปะ เดี๋ยวรออีกนะครับห้าแล้วห้ามาแล้วเมื่อกี้ <coughs> มีต้นไม้นะครับอยู่หน้าบ้านนะ บ้านต้นไม้เยอะ นี่ก็ ฝั่งนี้แล้วนี่ ฝั่งนี้แล้วต้องตัดออกมีต้นไม้สูงนะครับฝั่งนี้ นี่แหละครับบ้านธรรมชาติของจริงของแท้ มีต้นไม้เราต้องตัดออกตัดพวกนี้ออกหมด อันนี้ก็ เดี๋ยวพามาชม อย่างหนึ่งตอนนี้ที่กำลัง ไอผลผลิตอยู่ตอนนี้ กบนะครับกบกบกบ ไหนกบไปไหนหมดแล้ว อันนี้เป็นพื้นที่เลี้ยงกบ ไม่ได้เลี้ยงขายเด้อเลี้ยงไว้กินเองแต่ยังไม่ได้กินนะครับ กำลังได้ไม่ถึงเดือนหรอกนี่เพิ่งเลี้ยง สองร้อยตัว นี่สองร้อยตัวนะครับกบไม่เห็นกบทุกตัวเลย สงสัยกบหนีเข้าไป หลบอยู่ข้างในหมดแล้ว กบน่าเลี้ยงนะครับกบน่าเลี้ยงกินง่าย กินง่ายโตเร็ว กินก็ง่ายโตก็เร็วนะครับกบนะ ยังไม่เห็นกบเลย เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้วมาแล้วคุณแม่มาแล้ว เอาเอามาแค่สองร้อยตัวนะครับ ที่จริงเลี้ยงประมาณสักสี่ห้าสี่ร้อยตัวห้าร้อยตัวพอดีนะ อันนี้ก็ตัวละสองบาท ตอนตอนซื้อมาก็ตัวละสองบาทนะครับ <coughs> ซื้อมาก็ตัวละสองบาทตัวละสองบาทสองบาทจะใหญ่หน่อย ถ้าหนึ่งบาทมันจะเล็ก อันนี้ก็สองบาทมันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็เลี้ยงยังไม่ถึงเดือนหรอกมันก็โอเคถือว่าโตอยู่ ถือว่าโตเร็วนะ ถือว่าโตเร็ว สระนี้นะครับสระน้ำ รอบ ตั้งแต่ผมอยู่มานะ ตั้งแต่ผมอยู่มาเลยปีนี้ น้ำล้นตั้งแต่ผมอยู่มาตรงนี้สิบกว่าปีแล้วนะ สิบกว่าปีแล้วเพิ่งเห็นน้ำล้นสระนะครับสองครั้งเนี้ย เออสองครั้งนี้แล้วที่ล้นที่ล้นออกท่อมันจะมีท่อระบายฝั่งนู้น ตอนมาอยู่ปีแรกอ่าสองปีแรกล้น ฝั่งนู้นล้นมันมีท่อระบายฝั่งนู้นอยู่บ้านฝั่งบ้านโมเจ ผ่านมาอีกไม่รู้กี่ปีที่จะเพิ่งล้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบกว่าปีเพิ่งล้นอีก ล้นสองครั้งเลยน้ำน้ำระบายออกแล้วตอนเนี้ย อันนี้ก็ต้องเอาออกอีกนะครับนี่โอ้ลำบากเลยต้นนี้มันยากมันไม่ใช่ต้นไม้มันเป็นเครือไม้ โอกาสที่มันจะล้มมันยากอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ รากแก้วมันลึกขนาดแมคโครขุดยังไม่อยากออกนะ เนี่ยมันเป็นเป็นเครือเครือไม้ขึ้นไปพันกันอยู่ข้างบน เวลาตัดก็ตัดยากนะครับเนี่ย ตัดเครือ ขอบคุณท่านนะครับกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตการไลฟ์ก่อนเด้อคุณแม่เดี๋ยวไปเอารถไปเข็นต้นไม้ออกก่อน เอารถเข็น ต้นไม้ออกก่อนนะครับ ตัดต้นไม้ ที่ล้มออกก่อนนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ